สวัสดีค่ะ เบิ่งนางยักษ์ค่ะมื้อนี้ จวดของแท้เลยจ้า มื้อนี้ทำมาจะใส่ก่อนนะ
ยโสธรค่ะ
<laughs> กี่กิโล
เกือบ600 กิโลนะคะ
โอ้ยรถติดมาสุดทางเลย
ค่ะ ตอนนี้ใกล้สิถึงงานแล้ว แต่ว่า
เราต้อง
เวลามันประชันชิดมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ทีมงานเริ่มงานแล้วนะคะ แล้วก็ มิวจะต้องรีบแต่งหน้านะคะ เพราะว่ารถแต่งไม่ได้เลยอยู่บนรถ เพราะว่าทำเวลาแล้วก็เหยียบรถนะคะ แล้วแต่งหน้าเขียนคิ้วหยังบ่ได้เลยก็เลย ใกล้มาถึงงานแล้วล่ะ อีกรัศมี5 กิโลนะคะก็ถึงงานแล้ว ก็เลยต้องฟ้าวจัดการเจ้าของให้เรียบร้อยแล้วไปถึงงานก็คือขึ้นเวทีเลยนะคะ
อย่าว่านางยักษ์สิได้ใส่ชุดนางยักษ์เข้างานเด้อมื้อนี้ <laughs>
เราจะเร่ง
คิ้วสิเป็นคิ้วบ่น้อมื้อนี้เนาะฟ้าวหลาย อ่า จวดมากเลย เสร็จแล้วข้างนึงค่ะทุกคน ตั้งใจบักคัก แน่บักคัก เขียนคิ้วบ่พอกันอย่าว่ากันเด้อจ้ะมื้อนี้ ฟ้าวหลาย
เป้าหมายตอนนี้ก็คือ รีบเคลียร์ตัวเองให้เสร็จแล้วก็ ไปถึงวิ่งขึ้นเวทีเลยนะคะ ลุ้นค่ะพ่อๆแม่ๆค่ะว่า นางยักษ์สิทันงานบ่
มาลุ้นกันนะวันนี้นางยักษ์จะขึ้นทันไหม มาดูแผนกเสื้อผ้าเราก็จัดเสื้อผ้ากันนะทุกคน ดู อันนี้เราก็เตรียมของเพื่อที่จะ เราจะได้แว้นกันใช่ไหมวันนี้ ได้ข่าวว่าทางเข้า รถ ติดมากจ้ะ เราต้องได้นั่ง วินมอไซค์แล้วก็เลยต้องเคลียร์ของเพื่อที่จะได้เข้างานให้ไวนะคะทุกคนอันนี้ เอาน้อยชิ้นที่สุดเลยค่ะ กลับมาหานางยักษ์ต่อนะคะทุกคนว่าถึงไหนละ บรรยากาศแต่งหน้า ให้ภาพบรรยายไปนะคะทุกคน
คือตอนนี้ถ้ารีบเข้างานก็คือ ต้องเสียเวลาไปกางเต็นท์กางอะไรอีกนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่ารีบแต่งตัวเอาเราให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเข้าขึ้นโชว์เลย ดีกว่าเราจะไปยืนรอกางเต็นท์แล้วก็เข้าเต็นท์แล้วกว่าจะไปนั่งแต่งตัวอะไรอีกนะคะ มันจะเสียเวลาไป ดีไม่ดีแต่งหน้าเสร็จอาจจะต้องมีการนั่งวินเข้าไปในงานนะคะ วันนี้
ยักษ์แว้นค่ะมาดูยักษ์แว้น
อยากแลนบ่มันอยาก ตอนนี้เรามีเวลาจำกัดนะคะ แอดมินเว้าบ่ค่อยเก่งค่ะเว้าถาในแอดมิน
ให้ภาพบรรยายค่ะ <laughs> แอดมินบอกว่าเก่ง
เอาซอยมิวเนี่ย ต้องฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เป็นเอง เสียงนำ
เอา แต่งหน้า5 นาทีแล้วนะ มาดูว่า นางยักษ์จะใช้เวลาในการแต่งหน้าเท่าไหร่นะคะทุกคน
มาลุ้นกัน
ผมต้องทำผมไปด้วยไหมผม
ทำไปเลยค่ะ
ผมก็ต้องทำไปด้วย ใส่ชุดไปด้วยเลยไหม
ใส่ไปเลยก็ดี ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะไปใส่หลังเวทีก็ได้แต่ว่า หน้าผมอะไรให้เรียบร้อย
โอเค6 นาทีผ่านไปค่ะทุกคน
6 นาทีแล้วเหรอ
ใช่
โอเค
ส่วนของตาใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน6 นาที ช่องก็จะหมุนๆหน่อย รีบมาก ตกไปแล้วหนึ่ง ดีไม่แตก อันนี้อะไร
การติดตาสองชั้นนะคะ ต้องช่วยหน่อยนะ
เราต้องมีตัวช่วยนะคะ เพราะว่าเราเกิดมา
ตาเล็ก
<laughs>
บ่มีหน่วยตา
เราไม่มีหน่วยตานะคะทุกคน เราต้องมีตัวช่วย
เราต้องมีตัวช่วยค่ะ
โอ้ เขาเรียก ต้องแนดีๆนะคะทุกคน ต้องแนดีๆ แน่ตาบ่ซ้ำกันอีกอะ ว้าว 7 นาทีผ่านไป
กี่นาทีแล้วเหรอ
ใช่ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วตา
ในส่วนของตา ตามองตาทำอุลาไว้วันเละมากนะคะตอนนี้
กระเป๋านั่งอยากละ จักอีหยังเป็นหยังเด้อ
ฟ้าวเด้อค่ะตอนนี้บ่มีความระเบียบหรอกค่ะแต่ว่า เน้นความฟ้าวเน้นความเรียบร้อย เบิ่งกบเราดินสอค่ะ
โอ้ยกะสิซื้อใหม่ได้แล้วนางยักษ์ กำลังเล็งเป้านะคะ
ดินสอเขียน บ่มีหมดเวลา
เกินไป เอาดินสอมาอันนี้วะ เอาใหม่มา เอาใหม่มาหัดให้มันยาวไหม เคยเห็นว่าสมัยเรียน
มันเขียนดีหลาย
มันเขียนดีแล้ว เอาใหม่มา เอาหนังสติ๊กรู้จักหนังสติ๊กวะล่ะ เอาหนังสติ๊กมาหัดใส่ใหม่ เดี๋ยวมิวรัชดาก็จะทำแบบนั้นค่ะ สอเขียนคิ้วใช้ดีมาก เดี๋ยวตาเสร็จแล้วเราค่อย ขอดูหน่อยค่ะ ตาเท่ากันยัง
ใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วไม่รู้ว่าเท่าไม่เท่าแต่ใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้
ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคค่ะ เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า
ไปต่อก็ได้ค่ะ ต่อเลยต่อเลย
ต่อเลยแล้วค่อยตัดเอาใช่ไหม
ต่อเลยก็ได้
อ๋อ รันยาว
ความยาวได้
ระวังโดนมือ โอ้ กระจก ฟังเสียงรถวิ่งไปก่อนนะคะ ค่ะ เร่งบักคัก